ใหญ่จริงครับรังนี้ สองเมตรครับ นี่แหละเขาว่า โคตรผึ้งหลวงครับ
ตกถอยร้อยอัน ตกถอยเป็นร้อย เราต้องจุดขึ้นตั้งแต่ตั้งแต่ขึ้นไปเลยอ่ะต้องจุดควัน
เป็นไงครับก้อนหัวน้ำ ใหญ่กว่าหน้าผมอีก ใหญ่มากครับใหญ่จริงๆครับ ใหญ่สุดๆเลยรังเนี้ย ดูก้อนหัวน้ำสิ โอ้โห
เจ้า
สุดยอดเลยพี่หลวง
เย้เปิดหน้ากากได้ด้วย จริง
จัดว่าสวยผลงานวันนี้ อ่อนๆขาวๆอวบๆอึมๆทั้งนั้นเลย ขาวไม่ขาวก็ดูกันนะจ๊ะ สวยจริง ก้อนหัวน้ำอวบๆปิดตาสวยๆทั้งอวบทั้งใหญ่เลยนี่ สวยสุดสะดุดนางฟ้านะจ๊ะ ผลงานผึ้งหลวง วันนี้ พรานต้นหนุ่มสุรินทร์สระกราว